เออสุดยอด
มาเลยใบกะเพรานะฮะ
พ่อครัวหัวปลา
เอากะเพรากะเพราแล้ว
แล้ว
นี่ครับกะเพรามาเลยเรียบ นี่ครับ ปิดท้ายด้วยกะเพรานะครับ
ทีมงานเราหากินง่าย
อืม
สบาย บ่ต้องย้านอด
ครับก็สวัสดีครับยามเช้านะครับ อยู่หน้างานนะครับวันนี้มายามที่ดักกุ้งนะ ฝั่งนี้ ที่ดักกุ้งไม่จมน้ำ <laughs> ดักตอนคืน ไม่ได้เอาไฟฉายมานะ พยายามดูนะครับจะได้ตัวหรือเปล่าเดินยากหน่อยนะครับ ไปดูตรงนี้จะพังแล้ว โอ้โหเดินลำบาก น้ำเริ่มลดแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับดักว่าเผื่อจะได้ตัวครับ บกหน่อยๆหนึ่งครับ เป็นคลองที่ ทำที่ สูบน้ำนะครับ ให้น้ำมันไหลผ่าน ตรงนี้ เพื่อจะได้ทำงานได้สะดวก ดินเริ่มจะพังแล้ว เต็มนะครับ ไปโชว์เลยโชว์เลย
YouTube YouTube
ยูทูบ เพิ่นฟังบ่ค่อยได้ยิน
อีบตืดตืดตืด
โอ้หลายหลายหลาย
ยังหลาย
เฮ้ยมาเบิ้งเนี่ยใกล้ๆนะ
ปั๊บยกยอ้ยกยอ
เอ ย เอาเนาะ
เออ
ไอ้ดีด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 เบิ้งดู ดีดเบิ้งตัวนั้นเด้อดีดดีดเอา
โอ
เอ้้ย เอาดีดเด้อ
ยอดอลังการ
ดีดยม เฮ้ย
เนี่ยจะ
ไป เบิ่งดู เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับโอ้ยขาดขนาด โอ้เดี๋ยวรอผลงานนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอ่งตรงนี้นะครับเป็น หลุมเล็กๆนะมันจะ ไม่มีใครมาดักมาหากินนะเพราะว่าเป็นที่
เช้านี้ทีมงาน
หน้างานตรงนี้นะครับ
ยังยุ่ง
เดี๋ยววันนี้ก็ลงมือทำตรงนี้กันนะก็รอติดตามดู ตัวนี้ไม่ค่อยจม ตัวตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่อยจมอ่ะนะ ตัวนี้ไม่ค่อยจมได้ไว้จักอัน จักอัน เพิ่นฟังไม่ได้ยิน เหลืออีกจักหลัง บ่ได้ยิน นี่ครับ สองหลังนี้ก็เหลือ พอกินแล้วครับเหลือกินแล้วนะครับ
มาเลย
จานเคิงครับจานเคิงจานเคิงฮะ แกหูหนวกนะ ฟังไม่ค่อยได้ยินครับ ต้องทำไม้ทำมือต้องพูดดังๆนะฮะ เมื่อกี้ตัวนี้มันไม่จมนะครับถ้าจมก็น่าจะ work นะ ดักแล้วมันลอยนะ นี่ต้องต้องจมแบบนี้ครับถ้าจมแบบนี้ผมว่าตัวนี้น่าจะ work นะ ก็อยู่ตรงมุมเลยนะครับ พอได้อยู่ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ พอได้ตัวน้อยน้อยเดียวครับ พอได้อยู่ครับ ครับหลังนึง เดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนู้นไป เฮ้ยใช่
ตึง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 
อืมเดี๋ยวนี้คักคักคัก
เออ
เออ
ก้อยก้อยก้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
อืม
เออ เอาดีดดีดดีด
โอเคโอเคสุดยอด ปั๊บ
เออ
นี่ สุดยอดมากครับผม
นี่ครับคักครับเออสุดยอดสุดยอด สี่หลังเหรอ สี่หลัง หมดแล้วครับโอ้เดี๋ยวไปชมผลงานนะครับเดี๋ยวเราเทใส่ถังด้วยครับ โอ้มันย้อนแสงย้อนแสงเดี๋ยว นี่ครับบ่เห็นหน้าเลยเนี่ย
สุดยอดครับ
เออสุดยอดครับนี่ครับเออโอเคโอเคครับ อ่าเดี๋ยวไปดูผลงานเดี๋ยวเราไปเทใส่หม้อใส่ถังนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับ นี่ครับเออ
เฮ้ยแม่
อันนี้ลูกแรกนะครับเอาลูกที่สองมาลูกที่สอง นี่ครับโอ้โหลูกนี้ครับดูครับ
ก็
นี่ลูกนี้
โอ้
สุดยอด
คือหลายอยู่ว่ะ
สองแพเนาะโลละสองร้อย
เออ
นี
เออ
่ ขนาด
เฮ้ยแม่
เอาไอ้ อันร้ายมา เออ
น่ะถ่ายรูปเดี๋ยวมาคุยลวกไตรกองครับ นี่คนขายกุ้งครับ นี่คือนี่รู้ว่าเนี่ยมันนี่รู้อู้
เอ
เออ
อ
นี่ครับ
กุ้งกุ้งมา
อันนี้อันนี้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่จมน้ำนะครับตัวนี้นะครับก็เนี่ยสามแค่สามหลังครับ
สามลูกสามหลัง
ครับสามหลังนะ นี่ครับหนาครับหนาดูครับดูมือครับ
เออ
เหรอ
นี่ครับสามหลังครับกุ้งครับ หนาตึบนะครับนี่ครับวันนี้ผลงานนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
การข้อมูล การข้อมูล มี